ซาลาเปาได้แล้วครับ บรรจุปี 2517 ตอนนั้นครูก็ไม่มากเท่าไหร่เป็นครูประจำชั้นป .1 ป .2 ก็สอนได้ทุกวิชาตั้งแต่คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็พละผมรักในชีวิตครูเพราะว่าผมอยู่กับเด็กๆเรารักเขาจริงเขาก็รักเราจริง ก่อนเกษียณเนี่ยผมสัก 2-3 ปีเนี่ยผมก็คิดแล้วว่าเราต้องถึง 60 เราต้องเกษียณแผนที่จะวางไว้เราจะขับรถเนี่ยอายุเราเยอะแล้วบางทีผมขับรถรับจ้างรถตู้ผมขับไปเนี่ยเขาจ้างไป4 วันเนี่ยผมไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลยรับจ้างถ่ายรูปงานแต่งงานบวชสู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้อีก ก็เลยมานึก ถ้าทำซาลาเปาล่ะเพราะเราเป็นคนชอบกินซาลาเปาไปไหนก็สะดวกขับรถซาลาเปาลูกหนึ่งน้ำแก้วหนึ่งก็อยู่ได้แล้ว ก็ลองดูในเน็ตใน Google อะไรเงี้ยลองดูก็ศึกษาว่าเขาใส่อะไรมั่งเราก็ลองมาทำตามนั้นแหละ แต่มันก็ออกมามันก็ไม่ดีอ่ะมันก็แข็งไม่อร่อยอะไรเงี้ย เราก็จะต้องคิดว่าเราจะทำยังไงดี ก็เลยจะต้องไปเรียนอ่ะไปเรียนจากอาจารย์ดังๆที่ออกทีวีอย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดเราคิดจะทำเราต้องลงทุนอ่ะ ซาลาเปาครูนั้นเนี่ยกิจวัตรประจำวันมันชินแล้วมันจะตื่นตี 5เพื่อมาเตรียมไส้เตรียมหมูสับเตรียมถั่วดำถั่วเหลืองเตรียมไส้กวนถั่วเองแป้งก็นวดเองจนกล้ามเนี่ยใหญ่เลยถึง9 โมงเช้าหรือ9 โมงครึ่งเนี่ยเราก็จะตัดแป้งทำแป้งแล้วก็นึ่งจนเสร็จวันหนึ่งเนี่ยก็เสร็จประมาณ3 โมงเย็น3 โมงเย็นเสร็จมันก็ เก็บของขึ้นรถเพื่อไปขาย คนที่จะมาซื้อซาลาเปาเนี่ยเขาเห็นรถคันนี้จอดปั๊บโอ้แสดงว่าวันนี้มาขายมันเป็นเอกลักษณ์ของผมเป็นรถที่อายุเท่ากันผมเลยนับถือว่าเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเขามองไกลๆเนี่ยเขาเห็นนะสมมติว่าครึ่ง100-200 เมตรเนี่ยแทนที่เขาจะเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงเขาเอ้ยอยู่เขาก็ตรงไปเลยไปซื้อซาลาเปา บางคนก็โอ้โหเป็นครูจบปริญญาตรีเป็นลูกศิษย์ผมบอกโอ้ยครูก็ลำบากต้องมาขายซาลาเปาเชียวเลยโอ้โหน่าเห็นใจครูผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราทำอาชีพสุจริตอาชีพอะไรก็ได้ที่เราภูมิใจที่เราไม่ไปโกงเขาไม่ไปทุจริต เราภูมิใจ แล้วเคยมีลูกศิษย์เข้ามาบอกครูครับจำผมได้เปล่าบอกอ้าวทำไมอ่ะตอนนี้ผมเป็นครูนะผมสอนอยู่โรงเรียนมัธยมแล้วผมเป็นครูวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะผมชอบครูสอนวิทยาศาสตร์ ผมก็ตื้นตันใจอะ เป็นครูกับซาลาเปาครูมนัสไม่ต่างกันเพราะเรารักอาชีพครู เมื่อหมดอาชีพครูเราก็รักอาชีพซาลาเปาอย่างเราเป็นครูเราก็รักอาชีพครูเราก็ซื่อสัตย์ต่อเด็กรักเด็กแต่เมื่อมาทำซาลาเปาเราก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพซาลาเปาเราก็รักซาลาเปารักลูกค้า